สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่จอยจะ มาคุยแล้วก็มาดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ มาฟังพี่จอยคุยนะคะ ในเรื่องของการที่พี่จอยทำ YouTube เนาะพี่จอยก็ผ่านเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็พี่จอยก็อยากจะมีกิจกรรมดีๆ ตอบแทนพวกน้องๆนะคะน้องๆพี่ๆนะคะที่ มาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นไปโดยดีเนาะ วันนี้พี่จอยว่าพี่จอยจะมาจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะ ให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันนะคะ พี่จอยอยากจะให้ พี่ๆน้องๆเนาะ ที่มาดูคลิปนี้นะคะ เม้นใต้คลิปนะคะ ถ้าร่วมกิจกรรมขอให้เม้นใต้คลิปว่าจะร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ พี่จอยก็จะมี ของสมนาคุณนิดๆหน่อยๆนะคะ มันมีค่าทางใจนะคะ ที่จะมอบให้พี่ๆน้องๆนะคะกรรมกันมาทำกิจกรรมกันนะคะ มาจับมาลุ้นกันว่าใครจะได้อะไรอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จอยจะ รีวิวนะคะ รีวิวของที่ พี่จอยจะจัดนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะคะ ขาตั้งกล้อง นี่ค่ะ ขาตั้งกล้องก็จะมีอยู่4ชิ้นนะคะ ที่พี่จอยจะ มอบให้น้องๆนะคะ ก็เป็นขาตั้งกล้องอย่างดีเหมือนกันนะคะ ใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ถ้าเราตั้งบลูทูธก็จะมี เราจะกดตรงนี้เลยนะคะ เวลาถ่ายรูปนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ การ ปรับได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ปรับให้สูงได้เยอะทีเดียวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ที่จะเอามาร่วมกิจกรรมให้กับน้องๆนะคะ นี่ค่ะพับเก็บง่ายเก็บใส่กระเป๋าง่ายเลยนะคะ ก็จะมีอยู่4ชิ้นนะคะ4ชิ้นที่จะมอบให้กับน้องๆนะคะ แล้วก็ต่อไป ก็จะเป็นผ้าพื้นเมืองผ้า ทางจังหวัดน่านนะคะ ที่ พี่จอยจะเอามาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ เป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่นะคะ ช่วงนี้ก็ ยังไม่ได้เข้าหน้าหนาวนะคะ หวังว่าถ้าใครได้ไปก็ เอาไปใช้ช่วงหน้าหนาวเลยทีเดียวนะคะ สวยงามนะคะเป็นผ้าลายไทยเนาะ เป็นของจังหวัดน่านนะคะร้านน่านนำโชคนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 3 5 ชิ้นนะคะ5ชิ้นสวยงามมากๆเลยนะคะ มี5ชิ้นมีให้เลือกหลายสีนะคะหลายสีหลายแบบนะคะ ก็มีอยู่5ชิ้นนะคะที่จะ เอา มาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ ขาตั้งกล้องแล้วแล้วก็มี ผ้าพันคอแล้วแล้วก็ มีเสื้อนะคะ เสื้อก็จะเหมือนที่พี่จอยใส่เลยนะคะตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นไซส์ เป็นไซส์ L นะคะเป็นไซส์ L นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ L น่านนะคะนี่ค่ะที่พี่จอยใส่นะคะ ก็จะมีตัวที่พี่จอยจะเอามาร่วมกิจกรรมนะคะมีอยู่3ตัวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นสีนะคะกระซิบรัก น่านนะคะ วัดภูมินทร์นะคะของฝากจากวัดภูมินทร์นะคะ อันนี้ค่ะ จะเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านนะคะ พี่จอยก็มีอยู่3ตัวนะคะมี3ตัวนะคะ สีจะเหมือนกัน1ตัวนะคะ2ตัวเนาะ อันนี้ นะคะ2ตัว สวยงามค่ะสวยงามทีเดียว นะคะแล้วก็มีตัวสีดำนะคะ ก็จะมีอยู่3ชิ้นนะคะที่พี่จอยจะเอามาร่วมกิจกรรม ของเล็กๆน้อยๆนะคะเราร่วมสนุกกันให้มีความสุข ร่วมสนุกกันนะคะ แล้วก็ พี่จอยก็จะมีกระเป๋านะคะกระเป๋าทำ เป็นกระเป๋าของ คุณน้องสามีสั่งเขาตัดเขาทำนะคะเป็นกระเป๋าที่ซักได้นะคะ เขาขายในสวนจตุจักรนะคะ นี่เลยค่ะ น่ารักทีเดียวนะคะรูปแบบแบบนี้เลยนะคะ ก็พี่จอยก็จะเอามาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ นี่ค่ะสวยงามนะคะ สีเหลืองด้วยนะคะ น่ารักมากนะคะ ซักได้นะคะกระเป๋านี่ซักได้ ก็มีของเล็กๆน้อยๆนะคะจะเป็นกระเป๋าเวลาเราเข้าห้างเข้าอะไรพับเก็บได้นะคะ นี่ค่ะเขาพับอย่างดีเลยแต่พี่จอยก็ไม่ต้องแกะเนาะ นะคะนี่ค่ะ เวลาเราไปห้างถุงใหญ่เลยทีเดียวนะคะไม่เล็กนะคะ เก็บได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าน่ารักน่ารัก แบบนี้ด้วยนะคะ2ชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พี่จอยว่าจะ เอามาร่วมกิจกรรมนอกรอบเนาะ นะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปว่า จะ เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ พี่จอยจะปิดการร่วมทำกิจกรรมเวลานะคะ เวลาพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ประมาณ เวลาประมาณ1เอาเป็นว่าประมาณ3 ทุ่มนะคะ3 ทุ่มคือปิดเลยนะคะปิดไม่รับร่วม ให้ลงชื่อนะคะ แล้วก็พี่ๆน้องๆเข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมข้ามโฆษณากันเนาะ นะคะแล้วก็จะมีอีกอย่างนะคะนี่ค่ะ จะเป็นกระบอกน้ำนะคะจะเป็นกระบอกน้ำอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่ใส่น้ำเย็นนะคะ ใส่น้ำเย็นอย่างเดียวเนาะ นะคะ นี่ค่ะ มีอยู่2ชิ้นนะคะ มีอยู่2ชิ้นนะคะที่พี่จอยจะมาร่วมกิจกรรมก็คือมีกระบอกน้ำด้วยเนาะ ก็เป็นของ ไม่มากไม่มายนะคะเป็นของที่ เรามาร่วมสนุกกันเนาะ นะคะ จะเป็นสีเดียวกันนะคะมี2ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมีกระบอกน้ำนะคะแล้วก็ ขาตั้งกล้องนะคะ ขาตั้งกล้อง4ชิ้นกระบอกน้ำ2ชิ้นนะคะ กระเป๋า1ชิ้นนะคะกระเป๋าแล้วก็ ผ้าพันคอ5ชิ้นนะคะ แล้วก็ เสื้อนะคะมีเสื้อสวยๆน่ารักน่ารักอีก3ชิ้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะที่เราจะร่วมกิจกรรมกันนะคะก็อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ปิดนะคะพรุ่งนี้ปิด กิจกรรม ในการลงชื่อเข้ามาร่วมกิจกรรมประมาณ 3 ทุ่มนะคะ ถือว่าเรามาร่วมสนุกกันนะคะ แล้วเรามาลุ้นกันแล้วก็พี่จอยก็จะ เปิด ในการที่เราจะร่วมสนุกกันนะคะเป็นช่วงบ่าย 2ของ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นะคะเราจะ มาจับเบอร์กันเนาะมาจับดูกันนะคะว่า มีชื่อใครบ้างนะคะใครจะได้รางวัลอะไรบ้างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะเมนใต้คลิปมานะคะว่า เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ แล้วพี่จอยจะได้จดรายชื่อไว้นะคะ แล้วก็ จะปิดนะคะจะปิดช่วงเวลาพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะปิดช่วงเวลา 3 ทุ่มนะคะปิด ในการที่ ส่งรายชื่อมานะคะ 3 ทุ่มนะคะปิด แล้วเราจะมา เล่นกิจกรรมกันอีกทีก็คือวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะก็คือวันอาทิตย์ วันนี้วันพฤหัส นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์อีก2วันนะอีก2วันนะคะอีก2วันเราก็จะมา เปิดนะคะมาลุ้นกันเนาะว่าใครจะได้รับ อะไรกันบ้างนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะที่เข้ามานะคะขอบคุณ มากมายนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเข้าไป ชมแล้วก็ไปดู ก็อย่าลืม อย่าข้ามโฆษณากันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ